สวัสดีครับผม Vlog เทปนี้จริงๆแล้วก็เตรียมเอาไว้ว่าจะทำไลฟ์สด แต่พอลองเล่นดูก่อนตอนเตรียมเครื่อง เปลี่ยนใจดีกว่าเอามาชมกันแบบสั้นๆ แล้วกันสำหรับเรื่องของน้ำปิด Arctic ที่เคยรีวิวไปโดยตอนนั้นที่รีวิวไปบนตัว 7950X 3D นะครับ ส่วน Unbox รายละเอียดของตัวชุดน้ำก็วางลิงก์เอาไว้ใน description แล้ว ส่วนที่เอามาให้ชมในวันนี้ก็จะเอามาให้ดูจากที่หลายท่านถามถึง หรือมีหลายคนอยากเห็นกับตาว่าหากนำมาทดสอบบนฝั่ง Intel กับ Gen 13 ที่ว่ากันว่าอุณหภูมิสูงหรือร้อนแรงในเวลานี้ อุณหภูมิของ CPU จะเป็นอย่างไรบ้าง มันรับมือไหวหรือเปล่า โดยผมจะลองให้ดูกับ 13900KS แบบห้องไม่แอร์ ตอนนี้อุณหภูมิห้อง 32.4 ระบบของเราก็พร้อมอยู่แล้วตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนะครับ ชุดน้ำ Arctic 14 เซน 3 ตอน ปรับปั๊มสุดแล้ว ปรับรอบพัดลมสุด CPU เดิมๆ แรมวิ่งอยู่ 7,200 ตามค่า XMP และเราลองมาดูอุณหภูมิของมันกันเลยนะครับ ซึ่งผมเอาอุณหภูมิห้องกับตัวหนังสือให้ดูก่อน ตอนนี้ทดสอบห้องไม่แอร์ก่อนและเดี๋ยวจากนี้ไป ผมจะเปิดแอร์เมื่ออุณหภูมิในห้องนิ่งลดลงมากกว่านี้ แล้วอุณหภูมิ CPU จะเป็นอย่างไรบ้าง โดยเริ่มต้นเรามาดู Cinebench R23 1 รอบนะครับ ก็ Idle จากอุณหภูมิห้อง 32.4 ที่เห็นอยู่บนหน้าจอ อุณหภูมิ CPU ก็วิ่งกัน 38 39 40 38 39 40 ถือว่าร้อนกว่าอุณหภูมิห้องประมาณ 14 กด Start ดู CPU Z clock เลี้ยงตัวเท่าไหร่นะ ตอนนี้ 5.6 All Core แล้วพอมีโหลดอุณหภูมิชน TJ Max 100 องศา C clock ก็ลดลงมาแต่ก็พยายามเลี้ยงตัวสูงอยู่นะ 5.4 5.5 นะครับ 5.4 5.5 สำหรับการรัน Cinebench และแอบเห็น 5.3 แวบๆ ด้วย อุณหภูมิมี 2 core ที่ถึง 104 ถ้าเราดู Max 95 92 97 แล้วก็ Core E 89 84 อะไรพวกนี้นะครับ และถ้าหากว่าเป็นการ burn ด้วย AVX เดี๋ยว burn ไม่ถึง 5 นาทีหรอกแต่เปิดเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วผม reset ที่นี่ ไหนแล้ว reset ซึ่งเมื่อกี้ Cinebench เราเห็น 102 core แล้วก็ส่วนมากเลี้ยงตัวอยู่ 90 บวก คราวนี้พอกด AVX อุณหภูมิดีดขึ้นมาเหมือนเดิม แต่ในส่วนของ Core E ไม่สูงเท่ากับตอน Render Cinebench นะครับ หลักๆเลยเหมือนกับว่ามันมาใช้พลังจาก Core P มากกว่า และเหมือนเดิมเลย Core 3 กับ Core 5 อุณหภูมิ 100 ที่เหลือ 94 95 96 97 99 และ clock เลี้ยงตัวเราจะเริ่มเห็น 5.3 มากขึ้น 5.4 5.3 5.4 ซึ่ง CPU ตัวนี้ ระบุว่า 150 วัตต์ก็จริง แต่ความร้อนที่ปล่อยออกมาจริงในช่วงของ Max Turbo Boost นะครับ มันก็มากกว่า 300 วัตต์เลยนะ ถ้าเอากันแบบจริงๆ ก็ไม่แปลกที่เราจะเห็นอุณหภูมิ 100C ซึ่งตรงนี้คงเห็นแล้วนะสำหรับใครที่สงสัยว่าชุดน้ำแบบนี้ 14 เซน 3 ตอนจากทาง Arctic กับตอนนั้นที่ผมทดสอบบน Ryzen ซึ่งมันปล่อยพลังงานความร้อนออกมาน้อยกว่า Intel Gen 13 และอุณหภูมิของ 7950X 3D ก็เกือบที่จะชน TJ Max และก่อนหน้านั้นผมก็เคยลองให้ดูบน 7950X เฉยๆ มันก็ชน TJ Max 95 องศา C จริงๆ แล้วสามารถเดาทางได้ง่ายแล้วล่ะว่าถ้ามาเจอกับ Gen 13 13900K 13900KS มันก็ไม่ไหวอยู่แล้วหากมองในมุมที่ว่าไม่ต้องการให้อุณหภูมิเกิน 80 หรือว่า 85 องศา C เอาละผ่านมาแล้วประมาณ 30% ก็เกือบ2 นาที อุณหภูมิเลี้ยงตัวจริงๆ 93 94 95 แล้วดีดถึง 100 clock เลี้ยงตัวประมาณ 5.3 และนี่คือผลแบบห้องไม่แอร์ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อกับเวอร์ชั่นห้องแอร์ว่าอุณหภูมิจะลดลงมากน้อยสักขนาดไหน มันจะเอาอยู่หรือเปล่า และอย่าลืมนะว่าตรงนี้อยู่นอกเคสนะครับ แล้วเดี๋ยวพอเป็นห้องแอร์อุณหภูมิจะหายไปสักเท่าไหร่มารับชมกันต่อเลยนะครับ
ในเวลาต่อมา
เอาละตอนนี้นะครับห้องแอร์ของเราพร้อมแล้ว อุณหภูมิห้องลดลงเหลือ 27.4 โดยประมาณจากที่แรกที่ผมทดสอบให้ดูกับอุณหภูมิในช่วงราว 32 กว่าๆก็ตอนนี้ 28 29 30 31 32 ประมาณ 5 องศา C เราย้อนกลับมาดูว่าเมื่ออุณหภูมิห้องลดลงไปเราอยู่ในห้องแอร์และคะแนน Cinebench ที่ทดสอบก่อนหน้าตอนอยู่ห้องไม่แอร์ อุณหภูมิไม่ใช่คะแนนของ Cinebench R23 39396 งวดนี้ 9669 น่าจะมา และเมื่ออุณหภูมิห้องลดลง คะแนนของ Cinebench จะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เพราะโอกาสที่ clock จะเลี้ยงตัวสูงขึ้น หากว่าอุณหภูมิ CPU ลดลง ลุย แล้วก็ CPU Z ปั๊บ อุณหภูมิ 94 90 ก็ยังคงชน TJ Max อยู่ 1 core แต่ถ้าเกิดสังเกต clock 5.5 5.4 5.6 5.5 5.4 5.6 เราแทบไม่เห็น 5.4 แบบหลายๆ core เลย หรือหลักๆก็จะอยู่กันที่ 5.5 และสำหรับ core E อุณหภูมิดูเหมือนว่าจะยังคงประมาณเดิมหรือเปล่า แต่สำหรับ core P เหมือนว่าจะลดลงเล็กน้อย แล้วทำไมคะแนนหาย อ้าว งงอ้อ หรือจะเปิดสิ่งนี้ทิ้งไว้นะครับ เอานะ อีกรอบหนึ่งแล้วกัน เกิดอะไรขึ้น แปลกดี อ่ะ run นี่ ทั้งที่ clock เลี้ยงตัวสูงกว่าเดิม ก็ถ้าเกิดเรื่องของอุณหภูมินี่เห็นได้ชัดเลยว่า Core E อุณหภูมิลดลงจากปกติที่เราจะเห็นว่าเหลืองทั้งแผ่นดิน เสร็จแล้วในส่วนของ Core P clock ก็สูงขึ้น 5 5 4 5 5 5 6 5 5 5 6 มากกว่านะออกมาถือว่ายังคงอยู่ rate ประมาณเดิมก็แปลกดีนะครับ แต่สำหรับอุณหภูมิ เราลองมาเปิดเปรียบเทียบกันดูจากที่ทดสอบก่อนหน้า ห้องไม่แอร์นี่แล้วก็นี่เลยปั๊บเปรียบเทียบกันซูมให้เท่าๆกัน อุณหภูมิเดี๋ยวยกให้สูงอีกหน่อยหนึ่งนี่เป๊ะแล้วนะครับ เปรียบเทียบด้านขวามืออันนี้คืออุณหภูมิตอนห้องไม่แอร์ 94 95 91 92 97 97 100 100 99 99 100 100 97 98อ้าวสูงกว่านิดหน่อย 100 แล้วก็ลดลง 1C 2C 2C 4C 2C โดยรวมเห็นไหมครับ เมื่อเราอยู่ในห้องแอร์อุณหภูมิก็จะลดลงเล็กน้อย และโดยเฉพาะในส่วนของ Idle ที่ถือว่าค่อนข้างต่ำกว่า 34 37 37 35 38 36 34 38 37 32 เห็นไหมครับ Idle นี่หายไป 4-5 องศา C เลยนะ นี่คือการทดสอบในห้องแอร์และที่สำคัญเลยคำตอบก็คือ แม้จะเป็นน้ำปิด 3 ตอนพัดลม 14 เซนนะครับ ก็ยังเอาไม่อยู่กับ 13900KS สำหรับในกรณีของคนที่ต้องการไม่ให้อุณหภูมิเกิน 85 หรือไม่อยากเห็น 90 เพราะอะไรนะ เพราะว่าตัว CPU มันถูกจูนมาให้พยายามเลี้ยงตัวด้วย clock สูงที่สุดเพื่อให้ได้ performance หรือว่าให้ได้ความแรงมากที่สุดนั่นเอง และคราวนี้ในส่วนของ Power Mac ล่ะ เป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาชมกันนะครับ เอาอยู่หรือเอาไม่อยู่ เพราะว่า Power Mac นี่จะเน้นในส่วนของ Core P มากกว่า ที่ช่วงประมาณ 20% เมื่อมันรันถึง 20% Core P เราจะเห็น 5.3 บ่อยมาก แต่พอมาเที่ยวนี้เมื่ออุณหภูมิลดลงเล็กน้อยนะครับ 1-2 C ไกลจาก TJ Max มากขึ้น แต่ถ้าเราดูจริงๆตรงสีเหลืองตรงนี้ที่มันเลี้ยงตัวถือว่าต่ำกว่ามาก เพราะว่าเราเห็นในช่วง 90 ต้นๆ 90 กลางๆ มากกว่าตอนที่อยู่ห้องไม่แอร์ ตอนที่ทดสอบห้องไม่แอร์มันจะอยู่ในช่วง 90 ปลายๆนะครับ 95 96 97 95 96 97 และ clock ก็จะเลี้ยงตัวที่ประมาณ 5.4 มากกว่า 5.5 และ drop ลงไปที่ 5.3 บ่อยกว่า แต่พอมาเที่ยวนี้เราจะเห็นได้ว่าเลี้ยงตัวที่ 5.4 5.5 5.4 5.5 1 นาทีลืมเปลี่ยนนะครับ ก็เดี๋ยวกดอีกรอบแล้วกัน เพราะว่าครั้งแรกกดไปประมาณ 2 นาทีปั๊บ นี่ เราก็จะยังเห็นอยู่ว่ามันไม่ลดลงไปที่ 5.3 5.4 เดี๋ยว stop ดีกว่า เอาให้แบบว่าเนี่ย 5 นาที ก็ลองดู <coughs> นะครับ รอ reset ที่นี่อีกรอบหนึ่ง 94 94 97 ก็ถือว่าลดลงจากที่มันเป็น 90 ปลายๆ ปกติเราจะเห็นแบบ 96 97 96 97 มากกว่า แต่พอมารอบนี้คอ 3 กับคอ 5 ยังคง 100 C แต่คอ 1 คอ 0 คอ 1 ต่างๆ อุณหภูมิลดลง 1-2 C นะครับ จากที่อุณหภูมิห้องลดลงมาเป็น 27 C จาก 32 กว่าๆ และรันไปแล้ว 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ เรายังไม่เห็น 5.3 กิก นี่นะครับ ก็ได้คำตอบแล้วนะสำหรับน้ำปิด 3 ตอนจากทาง Arctic ตัวนี้พัดลม 14 เซน ใครที่อยากทราบว่าถ้าเอามาใช้คู่กับ 13900K หรือ 13900KS มันก็ยังคงเอาไม่อยู่เหมือนกันกับที่ทดสอบบน 7950X รวมทั้ง 7950X 3D ซึ่งปัจจุบันนี้อุณหภูมิ CPU ในระดับ 80 up ก็คือ 90 95 หรือ 100 C ถือว่าเป็นเรื่องปกติไปแล้ว เพราะผู้ผลิตเขาออกแบบมาให้อุณหภูมิทำงานมันสูงขึ้น เพื่อที่จะได้ให้ clock หรือว่าเมกะเฮิรตซ์ของ CPU เลี้ยงตัวสูงขึ้น เราได้ความแรงมากที่สุด และถ้าหากใครที่ยังคงคาดหวังกับเรื่องของอุณหภูมิสำหรับ 13900K และ KS คุณก็คงต้องพึ่งพาน้ำเปิดชุดใหญ่เท่านั้นแหละนะครับ ถึงจะทำให้สามารถเห็นอุณหภูมิในช่วง 90 ต้นๆ หรือต่ำกว่า 90 ได้เหมือนที่ผมเคยทดสอบให้ดูกับน้ำเปิด ไม่ใช่น้ำปิด น้ำเปิดชุดใหญ่ที่หม้อน้ำ4ตอน พัดลมรอบ 3,000 รอบก็อาจจะกระหึ่มนิดหน่อยนะครับ โอเค เอาละแค่นี้พอแล้วเนาะ เพราะว่าเราได้คำตอบกันแล้วว่าเจ้า Freezer Liquid Freezer 2 420 ARGB ตัวนี้ ถ้าหากใช้งานในเคสห้องไม่แอร์ยังไงซะ เราก็เห็นอุณหภูมิของ 13900K และ KS ชน TJ Max รวมทั้ง 7950X ก็ชน TJ Max แต่ถ้าเกิดเป็นตัว X3D clock มันต่ำกว่าก็ยังพอไหวอยู่ เราเห็นเพียงแค่ 90 ต้นๆ หรือ 80 ปลายๆ แค่นั้นเองนะครับ โอเค วันนี้น่าจะเคลียร์แล้วนะ ส่วน ต่อเนื่องจากตรงนี้กับ system ชุดดังกล่าวนี้ ก็คือเรื่องของการ Undervolt ตัวนี้ 13900KS หากว่าเรานำมา Undervolt เรามาติดตามชมกันในครั้งต่อไปว่าอุณหภูมิจะสามารถลดลงได้มากน้อยขนาดไหน เราจะได้เห็น 80 กลางๆ ที่หลายๆ คนสบายใจหรือเปล่า เจอกันเร็วๆนี้นะครับส่วนวันนี้เทปนี้คลิปนี้ผมยังติดคำว่าเทปก็น่าจะมีอะไรแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่แวะเวียนกันเข้ามารับชมนะครับ และที่สำคัญเลยอย่าลืม Subscribe Follow Facebook Follow Twitch TV แล้วเจอกันครับผมบายครับ
Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do.